ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนาะก็จะเป็นลูกค้าที่เขาอ่ะได้ได้ออกไปทำตลาดระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ปรากฏว่าเขามีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ยอดขายเขาอ่ะมันไม่ได้ตามเป้า อันที่หนึ่งเนาะสองคือขายได้แหละ ไปได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีกำไร ไม่มีกำไรนั่นหมายถึงว่าคุณมีต้นทุนการขายหรือต้นทุนการทำการตลาดที่ค่อนข้างสูง ด้วยการทำด้วยตัวเองเนาะเราก็เลยลองมาคุยดูว่าเออมันจะมีใน way ไหนที่ทำให้ขยายตลาดได้อย่างรวดเร็วโดยที่เขาสามารถ control เรื่องของต้นทุนการบริหารการขายการตลาดได้ ก็จะเข้ามาคุยกับพี่เนาะแล้วก็เอ่ออีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ยังไม่เคยทำสินค้าเลยเนาะอาจจะทำในธุรกิจใน section อื่น แต่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจที่จะทำสินค้ากลุ่ม FMCG หรือ Fast Moving Consumer Goods เนาะก็จะมาคุยว่าเออจริงๆเขามีไอเดียแหละมีไอเดียอะไรที่ดีแหละ แต่ว่าเขายังขาดประสบการณ์ในการทำหรือการขายในธุรกิจกลุ่มที่เป็นสินค้ากลุ่มนี้ ก็พี่ก็จะช่วยตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาสินค้าเนาะแล้วก็เรื่องของการเอ่อเรียกว่าสอนเรื่องการทำการตลาดหรือการตั้งราคาขาย รวมไปถึงการช่วยเขาทำ proposal หรืออะไรบางอย่าง เพื่อที่เขาไปนำเสนอกลุ่มลูกค้าที่เขาอยากจะเข้าแบบนั้นนะคะ